อันนี้มันคือสายยางครับพี่เผือก มันไม่ใช่ของที่จะมาแกล้งพี่ มันคือของที่เอาไว้อาบน้ำให้พี่ โอเคไหมเนี่ยไว้ใจผมได้ ผมจะทำตัวให้เป็นเด็กดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการล้างคอกวัวก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไล่คอกควายไปนะครับ โอเคครับ คอกวัวผมขอเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมล้างคอกวัวให้นะครับ โอเคไหมครับ โอเคโอเค พี่เผือกรอแป๊บนึงนะครับ ใครไม่อยากเปียกหลบไปครับ ใครไม่อยากเปียกหลบไปครับหลบไปฝั่งนี้ให้หมดเลยครับเดใครเหยียบสายยางครับ อย่าเหยียบสายยางนะครับ อย่าเหยียบสายยางนะครับ <laughs> ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมไปทำธุระมาครับ ผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวมาล้างคอกต่อนะครับ โอเคไหมครับ ขอโทษนะครับ ขอสายยางหน่อยครับ อาบน้ำครับ พี่เผือกครับ ล้างตัวครับ ตัวให้สะอาดสะอ้าน ได้นอนสบาย โอเคครับ มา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  ลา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  พี่โคระวังเปียกครับ โคระวังเปียกนะครับ อย่าพี่โคไม่สบายนะครับหลบไปหน่อยครับอย่าพี่โคเปียกนะครับ พี่เผือกครับ ปล่อยสายยางผมหน่อยครับ พี่เผือก ผมขอสายยางหน่อยครับ พี่เผือก พี่เผือกครับ ผมจะไปข้อต่อไปแล้วครับ พี่เผือกพีซปล่อยสายยางผมหน่อยครับ พี่เผือกครับ พี่เผือก เผือก ไอ้เผือกลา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 นี่มันข้อควายหรือว่าคาแคร์วะ บอกผู้ชมเลยสิ เห็นไหม ทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์ พี่เผือกไม่ได้กลัวผมจริงหรอกเนาะ พี่เผือกหนีก็เพราะว่าเป็นคอนเทนต์ใช่ไหม จริงๆแล้วพี่เผือกอ่ะชอบเล่นของเล่นเลยใช่ไหมนะ ถ้าใช่หันหน้ามานี่ เยี่ยม